ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ มิตรรักสหายสายเขียวทุกท่านนะครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้อยู่ทงยูทานะครับ คือเก่าล่ะครับพี่น้องอยู่สวนป่าลุงจักมื้อนี้นะครับ สิพามาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หลังจากฝนถิ่มช่วงไปโดนพี่น้อง ป่าไม้เฮานะครับ ปลูกฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลสิเป็นจังไดนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้ฝั่งซ้ายมือเฮานี่ก็เป็นต้นไผ่นะครับ ไผ่เลี้ยงไผ่ ตงนะครับไผ่กิมซุ่งพี่น้องนี่ ปลูกไว้ก็บ่ได้ดูแลหรอกครับ โอ้มิมนี่ก็ตอม <laughs> นี่ครับโซนทั้งพี่ก็สิเป็นไม้ประดู่ป่าพี่น้องไม้ประดู่ป่ากับพะยูงนะครับ เพิ่นก็สิเติบโตได้ดีครับในสภาวะดินแห้งแล้งนะครับ สวนป่าลุงจักมองนี้นะครับ กะปลูกทิมไว้เลยพี่น้องบ่ได้มีระบบน้ำมีหยังนะครับ อาศัยฟ้าฝนอย่างเดียว ตายไปก็หลายรอบครับ บางต้นที่ตายนะครับ ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ปลูกใหม่นะครับ มันก็สิมีต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันไปนะครับ มองนี้ก็เข้าปีที่สามแล้วครับ พี่น้อง เข้าปีที่สามนี่พะยูงต้นนี้นะครับ บักสามเมตรกว่าแล้วครับนี่ นี่รุ่นแรกๆนะครับ มองนี้ก็ปลูกไว้นะครับสองมิถุนายนนะครับ ปีหกสองพี่น้อง ก็ผ่านมา สามปีนะครับ ลังต้นก็ปลูกเสริมมาเรื่อยๆครับ ปีหกสามหกสี่ก็ปลูกมาเรื่อยๆพี่น้อง ตายไปแน่ก็มีนะครับนี่ จังต้นประดู่ป่านะครับ นี่ประดู่ป่า ที่เราเห็นอยู่นี่เพิ่นก็กำลังใหญ่นะครับ ยางนาก็มีพี่น้องพี่ต้นยางนายังงามเลย อันนี้เพิ่นรอดมาได้นะครับ นี่ ต้นก็ใหญ่แล้วครับนี่กำลังแตกใบแตกยอดงามเลยนะครับต้นยางนา ก็มีหลายอยู่ครับปลูกไว้ เป็นร้อยสองร้อยเวลาพี่น้องสองร้อยกว่าต้นก็ตายไปนะครับ นี่ครับโซนกลุ่มนี้ก็สิเป็นไม้ประดู่ป่านะครับพุ่นที่เหลียวเห็นอยู่พุ่น ก็ภูมิใจนะครับ ดีใจพี่น้องที่เห็นต้นไม้เติบโตนะครับ อันนี้เฮากับปลูกฝากเทวดาเจ้าที่เพิ่นดูแลเลย หญ้าก็เริ่มหกแล้วพี่น้องหญ้า <laughs> บ่เป็นหยังนะครับหญ้าหกเดี๋ยวเฮาก็มา ตัดสางเอานะครับ นี่มองโพ่น มองโพ่นก็มีไม้ตะเคียนทองพี่น้องนี่ เพิ่นก็เติบโตได้ดีนะครับไม้ตะเคียนทองนะครับ นี่เพิ่นก็หลอดปลูกไว้ข้างโพ่นนี่ครับนี่ พี่ฟังพี่ ฟังพี่ก็มีนะครับ นี่ประดู่ป่านะครับ เดี๋ยวเห็นสูงๆพุ่นก็ส่วนมากเป็นพะยูงพี่น้อง พะยูงนี่สิรอดแทบทุกต้นเลยครับ กับประดู่ป่าพี่น้องทนแล้งอีหลี นอกนั้นก็สิเป็น พวกนนทรีป่าเฮาก็มีไว้อยู่ครับ นี่มิมมิมกับมาตอมพี่น้อง <laughs> เพิ่นตอมอยู่ นี่ครับพี่น้อง ต้นพะยูงนี่ก็รอดนะครับ ทนแล้ง พื้นที่หมองนี้ก็เป็น <laughs> มิมพี่น้องมิมไร <laughs> พื้นที่หมองนี้นะครับ ก็เป็น ดินทรายพี่น้อง เป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำนะครับ นี่ ฝนตกมากอะซึมหายซึมหาย เคยถ่วมอยู่เทื่อนึงนะครับ ขุดหลุมปลูกย่ำมื้อเช้านี่ขี้ดินไงทวนทวน บายบายมาฝนตกถ่วมเลยพี่น้องนี่มองนี่ นะครับ แต่บ่พอมือครับเพิ่นก็แห้งไปเป็นดินทรายครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวพามาเบิงพะยูงต้นนี้ครับนี่ ต้นใหญ่กว่าหมู่ครับอยู่นี่ สี่เมตรได้ครับนี่ความสูงเพิ่นตอนนี้นะครับ อย่างงามเลย สำหรับต้นพะยูงมองนี้นะครับ ผมก็สิบ่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเกิดเองเป็นไปตามธรรมชาติเลยพี่น้องนี่ นะครับ เพิ่นก็สิแตกแขนงแตกหยังขึ้น ถ้าเฮาอยากได้ต้นเลี้ยวสูงเฮาก็ตัดแต่งกิ่งเอาครับพี่น้อง นี่โซนทั้งพี่ปลูกซ่อมที่หลังนะครับนี่ แต่เพิ่นก็รอดนะครับ รอดเกือบทุกต้นพี่น้องนี่ กำลัง เติบโตแข่งกันขึ้นมานะครับ นี่แหละครับพี่น้องตายบ่เป็นหยังเฮาปลูกใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องที่ถามว่า พื้นที่แห้งแล้งปลูกไม้อีหยังนะครับ เฮาก็เบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องว่า บริบทในพื้นที่เฮานี่มันเป็นจั่งใด จังของผมหม่องนี้นะครับ ก็เป็นดินทรายบ่อุ้มน้ำพี่น้อง กะไม้พะยูงนะครับ ไม้พะยูงไม้ประดู่ป่าตะเคียนทองนี่เพิ่นสิรอดนะครับ ไม้แดงก็มีพี่น้องไม้แดง นี่เดี๋ยวสิพามาเบิงโซน พี่ทางซ้ายมือนี่ครับ ทางซ้ายมือนี่ไฟไหม้ไปรอบหนึ่งพี่น้อง ช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับ ไฟไหม้ แต่ว่าเพิ่นก็ รอดอยู่ครับ เฮาก็หดน้ำ หดน้ำคลุมฟางดีๆพี่น้องนี่ กะโชคดีอย่างหนึ่งนะครับฝนตกบ่อยนะครับปีนี้ นี่ต้นนนทรีป่าพี่น้องถือไฟไหม้ ทั้งแถวเลยครับนี่ไฟไหม้ทั้งแถว <laughs> ไฟล่ำเข้ามานะครับ เขาเจ้า จุดต่อเฟืองพี่น้อง เผาหญ้านะครับ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็ฟื้นแล้ว แล้วก็แตกกอขึ้นใหม่นะครับ นี่ครับต้นนนทรีป่า ฝั่งทางนี้ก็ปลูกไว้ประมาณสิบต้นพี่น้องนี่ ส่วนที่โล่งๆทั้งนาที่เห็นพุ่นนะครับก็ ส่วนมากเพิ่นตายพี่น้องนี่ปลูกไว้แล้วก็ตาย <laughs> เดี๋ยวบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเฮาหาไม้มาลงใหม่นะครับ ตายก็ปลูกใหม่คือเพิ่นว่าแหละพี่น้องนี่ต้นใดตายเฮาก็ บ่ต้องห่วงนะครับ ยังปลูกอีกได้หลายอยู่ครับหม่องนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิปลูกไปทุกปีนะครับ ตอนนี้เฮาก็เตรียม กล้าไม้ไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอฝนมาอีกจักหน่อยก่อนนะครับสิเอามาปลูกเพิ่ม ครับหม่องนี้ก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้เป็น สวนป่าเลยพี่น้องนะครับ มีไม้อิหยังพันธุ์อิหยังก็สิเอามาลงหลายๆนะครับ หม่องนี้นะครับ เพื่อให้เป็นสวนป่า หลากหลายนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ผู้ใดว่าปลูกต้นไม้ไปแล้วบ่รอดนะครับบ่รอดแห้งแล้งตายนี่ครับ เบิ่งเป็นตัวอย่างได้พี่น้อง หม่องนี้ก็บ่ได้ดูแลหยังเลยครับ มีเพียงแต่ว่าเฮามาตัดหญ้าให้เพิ่นเนี่ย เป็นรอบๆไปนะครับ ฝุ่นปุ๋ยก็บ่ได้ใส่พี่น้องนี่ อาศัยฟ้าฝนเพิ่นหดน้ำให้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็อัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ส่วนมากก็ต้นพะยูงล่ะครับรอดรอดหลายครับต้นประดู่ป่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ทิมช่วงไปครับพี่น้อง ฝนก็ทิมช่วงไปโดนแล้ว ให้ลงมาอีกจักน้อยนะครับเฮาก็สิได้เอา ต้นไม้มาปลูกเสริมไปนะครับ นี่ครับต้นพะยูง กำลังเติบโตกำลังใหญ่เลยพี่น้อง เห็นแค่นี้ก็สุขใจแล้วครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ถามว่า เอ้าปลูกต้นไม้อิหยังจังสิใหญ่เร็วนะครับ ต้นไม้ที่โตไวก็คือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ช่องยูทงยูทานะครับ ก็ได้มาอัปเดตสวนป่าลุงจัก ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทงยูทาในเด้อครับ เพื่อเป็นแรงใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ